ขณะเดียวกันนะครับนักนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับก็ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับคาร์บอมที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะครับพร้อมกับชี้ให้เห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้การพูดคุยสันติสุขไปไม่ถึงไหนครับ จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับที่มีคนร้ายลอบวางระเบิดคาร์บอมที่บริเวณด้านหน้าแฟลตที่พักของตำรวจสภ.บันนังสตาภายในเขตเทศบาลตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บทรัพย์สินต่างๆอาทิอาคารแฟลตตำรวจรถยนต์รถจักรยานยนต์ทั้งของเจ้าหน้าที่และประชาชนเสียหายจำนวนมากสำหรับในช่วงที่ผ่านมานะครับคนร้ายมักจะก่อเหตุกับเจ้าหน้าที่รัฐทหารตำรวจฝ่ายปกครองเพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพ ตอบโจทย์ขออภัยนะครับตอบโต้เจ้าหน้าที่รัฐจากการปฏิบัติการเชิงรุกสร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินตลอดจนลดความน่าเชื่อถือในด้านการดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ ขณะเดียวกันนะครับนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาดร.ตายูดินอุสมานอาจารย์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการสูญเสียเกิดขึ้นชัดเจนกรณีที่มีคนเสียชีวิตที่เกิดเหตุซึ่งเป็นครูสอนศาสนาอิสลามและยังมีประชาชนได้รับบาดเจ็บเนื่องจากแถวนั้นเป็นเส้นทางที่ประชาชนใช้ในการเดินทางจับจ่ายซื้อของซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยทั้งนี้นะครับต้องระมัดระวังว่าอย่าให้โดนกลุ่มเปราะบางอีก เพราะว่าถ้ากลุ่มเปราะบางสูญเสียจะทำให้เกิดการต่อต้านมากยิ่งขึ้นทุกครั้งเมื่อฝ่ายพูดคุยสันติสุขแก้ไขปัญหาชายแดนใต้พูดคุยกันจะเกิดการตอบโต้ซึ่งตนเองนะครับมองนะครับว่าความไม่ลงรอยระหว่างภายในกลุ่มอาจจะก่อให้เกิดปัญหาในอนาคตได้ ผลจากระเบิดทำให้เห็นว่าการพูดคุยสันติสุข ไม่ค่อยคืบหน้ายิ่งเกิดสถานการณ์แบบนี้ยิ่งทำให้การพูดคุยสันติสุขชะงักลงเพราะต้องปรับแผนใหม่ทางนี้นะครับก็ฝากไปยังกลุ่มผู้เห็นต่างว่าจะทำอะไรก็ขอให้นึกถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ไม่รู้อะไรเลยทำให้ผู้บริสุทธิ์ได้รับผลกระทบเกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินครับ